โอ้ยสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะไปซื้อข่าตะไคร้ใบมะกรูด มา ครับผมพี่น้อง นี่ร่วมกัน ต้นหอมผักชี ได้เนื้อเศษมาพี่น้องเอ้ยเนื้อเศษ อยู่ผู้เดียวเนาะกินผู้เดียวเบิ่งแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยอืมบ่มีผู้ใดกินนำเนาะเบิ่งครับ โอ้ยเฮ็ดหยังกินเนาะอ่อมหรือเปล่า แต่ว่าเขาว่าอ่อมเนื้ออร่อยนะอืมผมก็แบบมักเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ บักพริก บักพริกโอ้จัดครับบ้านนี้ มาครับบ้านนี้ก็ใส่บักพริกแล้ว ก็ใส่บักเทียมนะครับ บักเทียม เขาเรียกอะไรวะ แต่ภาษากลางเขาเรียกกระเทียมเนาะ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกบักเทียมเนาะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะใส่ลงไปครับ ตอนนี้ก็จะตำนะครับ ทีนี้ตำให้ละเอียดตำให้แหลกแหลกลานโจโจนะครับแม่นบอกเกินไปหัวหน้าครับอืมตำบักพริก มาพี่น้องตำบักพริก เอาเฮียเฮียบูดเฮียเบิดเนาะอืมเอาขึ้นมาอยู่ขาข่อยเลยตำก่อนแค่นี้ก่อน ตอนนี้ก็ซอยกระเทียมครับ ใส่ลงไปครับผมอืมใส่ไปเลยเนาะพี่น้อง ใส่ไปเลย อย่าให้เลยคกนะครับ แล้วก็ตำครับ พี่น้อง จวดจวดมาบ้านนี้ก็เข้าที่แหละพี่น้องเอ้ยถึงตำข่าตำหยังเข้าไปเนาะสิขัวครับขัวเนื้อเศษเนาะบ่แม่นขัวหนูเด้อมาเบิ่งนำกันอันดับแรกนะครับก็ตั้งกระทะไว้ก่อนนะครับให้ร้อนก่อนใส่น้ำมันพืชลงไปพี่น้องเอ้ยอืมมันหอมกุ้มนี่ผมจะเทใส่ลงไปพี่น้องเอ้ยจัด ใส่ลงไปแล้วครับที่นี่อื้อหือคือหอม หอมจริงๆ หอมมาก หอมแห้งหอมอีหลี พี่น้องเอ้ยโอ้โห หอมอีหลีเว้ย ขมิ้นหัวข่าตะไคร้ ขิงไข่ ใบมะกรูดเนาะ รวน ใส่กัน อืม ปาดไปเคี่ยวตอนนี้ หอมคัก หอมโพดหอมโพ อืมโพดโพเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ทิ้งไว้จะข้าวนึงครับ เบ้าโอ้โห มาเอาเนื้อมาใส่แล้วล่ะข่อยว่าเนาะแต่ว่าว่าพี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้หอมคักอีหลีเลย ผมบ่มีบักพริกห้องเนาะเออมีหยังกับบักพริกห้อง ไม่ใช่นะครับพริกแห้งครับ ผมพูดผิด พริกห้องไม่มีนะครับ อืม ครับอู้หอมมากครับปีเตอร์ชอบ มาตอนนี้ปีเตอร์ ไปซื้อเนื้อเศษมาหนึ่งกิโลนะครับ ปีเตอร์จะใส่ ลงไปรวนเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เราอยู่คนเดียวเราจะกินอะไรเยอะขนาดนั้น เก็บไว้ในตู้เย็นก่อนเนาะ อีกครึ่งกิโล กินแค่นี้พอเนาะไม่ว่ากันพี่น้องเอ๋ย อืม อ๋อ ดูครับ อุ้ย หอมมากจะบอกให้หอมมาก ที่รักหอมมาก อือหือ หอมที่สุดหอมสุดๆนะครับ หอมมากที่รักเอ๋ย หอมมากค่ะ ครับ คนอีสานเขาทำยังไงนะเขาอบใต้น้ำหรือว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ เห็นไหม เขาอบ โอ้ยนี่คั่วนี่น่าจะเหมือนกันครับ นะ อู้แต่หอมมากครับหอมมาก หอมสุดๆหอมแบบ ไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ โอ้โหกินคนเดียว กินได้สามวันเลยนะผมจะบอกให้ กิโลหนึ่งเนาะ กินคนเดียวหมดก็ เอ๊ะ ก็ก็กินครับผมไม่ได้ว่าอะไรเนาะ มาครับแต่ว่า อยากให้มากินด้วยกันเนาะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมปรุงเลยนะครับ เนาะปรุงเลยปรุงดีกว่า ไม่ปรุงเลยเนาะ ถ้าปรุงเลยคือคือปรุงไม่ถูก เนาะ ใส่ไปเลยครับ เกลือครับ เกลือไม่เยอะ เนาะ แล้วมีอะไรอีก ที่คุณจะใส่ หอมไหมครับพี่น้อง โอ้โห แต่ตอนนี้ผมหอมมาก น้ำมันหัวหีบครับ โอ้ยเดี๋ยวกัน นะครับ นี่คือ คั่ว คั่วเนื้อปักใต้นะครับ นี่ครับ สไตล์ผมนะ ไม่ใช่สไตล์ ไม่มี ไม่มีสไตล์ใครนะครับ สไตล์ผม ล้วนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำน้ำ น้ำบึงใส่นิดเดียวครับ โอ้โหจัดทอง บอกว่านิดเดียว เนื้ออาจจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการ ความหวานมันกรอบ เราต้องใช้ฝาปิดมาอบไว้ก่อน หนึ่งชั่วโมงค่อยมาดูกันครับ ไม่ใช่ว่าคุณลวนๆเสร็จๆคุณมากินเลยได้ทันทีนะครับ มันต้องมีวิธีครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง หน้าตามันสิเป็นแนวใด ป๊าดฟังเสียง ตัวโธ่ แต่คักแท้วะ มืด อุ้ย เป็นตาคักแท้หัวหน้า อุ้ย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  แต่แซ่บอีหลีวะ อื้อหือ มีปลาหมึกพร้อมเด้อนี่นี่นี่เบิ่งนี่ อุ้ยมันจะแซ่บแต่หัวหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทิมมาอีกทิมมาอีกจะเข้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้โหได้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยถามมาเป็นชั่วโมง เบิ่งครับ ทั้งปลาหมึกทั้ง โอ้บาร์บี้เนาะบาร์บี้ชิ น้องเอ้ย โอ้โห บ่อยากสิเว้าเลยมันแซ่บมันโอ้โห เนี่ยจังมาซิมให้เบิ่ง